เราทำสังฆทานกันบ่อย นี่เราก็มีคนมาถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อขา เราทำสังฆทานเนี่ยเพื่อจะให้คนกำลังเจ็บป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยจะจะช่วยช่วยเราได้ไหมครับพี่
แล้วหลวงพ่อตอบเขาว่าไงล่ะครับ
หลวงพ่อบอกว่าได้ ตอนนี้ จะมีเหตุผลยังไงพี่ฮะ ที่ได้เนี่ย
นิมนต์หลวงพ่อตอบหน่อยนะครับ คือบุญเนี่ย มันเป็นชื่อของความสุขพระเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ การทำบุญมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใจของเราเนี่ย มันมีความสุข ถามว่าคนทำกับคนที่กำลังป่วยคนป่วยไม่ได้ทำนะหมอ คนป่วยนอนแงบไม่มีโอกาสทำบางทีคนป่วยบางคน ยังไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำไปว่า เราทำอะไรให้ ถูกไหมหมอ
ครับ
อย่างลูกหลานไปทำให้กับพ่อแม่ที่ป่วยแล้วก็ ไม่รู้สึกตัวอย่างเนี้ย ก็ตั้งใจทำบุญกุศลแล้วก็เจาะจงให้กับพ่อเราแล้วก็แม่เราอย่างนี้นะว่าที่กำลังป่วยอยู่ ให้ทุเลาเบาบางหรือว่าให้หมอช่วยรักษาให้เขาคลายตัวหายได้ เราก็เลยตั้งใจเอาพระพุทธรูปเป็นประธาน เอาผ้าไตรจีวรเอาสิ่งต่างๆอาหารการบริโภคนะเอาไปถวายในท่ามกลางหมู่สงฆ์ไป อย่างนั้น แล้วก็อุทิศส่วนกุศลเจาะจงไปให้กับ ท่านที่เขากำลังขัดขวาง ความสุขของพ่อเราแม่เราอย่างนี้ เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมล่ะให้เขามาคลี่คลายยินดีในบุญส่วนนี้เถอะ อย่าได้มีจิตอาฆาตหรือว่าเครียดแค้นต่อพ่อต่อแม่เราเลยอ่ะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆเนี่ยคนที่รับ เขาก็เต็มใจรับไหมล่ะหมอ
ครับ
เขาก็ต้องเต็มใจรับพอเขาเต็มใจรับจิตของเขามันก็คลายความเศร้าหมองได้ไหมล่ะ มันก็คลายความเศร้าหมอง พอคลายความเศร้าหมองเขาก็ไม่คิดจะประทุษร้าย คนที่กำลังป่วยอยู่ ถ้าคนป่วยเนี่ย ร่างกายมันยังพอมีวิสัย ที่จะสามารถพยุงสังขารขึ้นมากลับมาดีได้ เขาก็สามารถที่จะรอดขึ้นมาได้ มันจะประกอบไปด้วยหมอเก่งด้วยเครื่องไม้เครื่องมือดีด้วย หรือว่ายาก็ดีด้วย ถ้ามันเป็นเรื่องของบุญช่วยนะหมอนะ
ครับครับ
อืมมันก็มีโอกาสไปอยู่ในโรงพยาบาลที่ เขามีคนเก่งๆคอยช่วยดูแลรักษาเราตรงทาง ถ้าเราบังเอิญเราก็มีกรรมหนัก และเราก็ไปตกอยู่ในโรงพยาบาลที่เขาไม่เก่ง เขาหมอเขาไม่ชำนาญเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่เพียงพอที่จะรักษาโรคเราตรวจหาความจริงไม่เจอ แต่เราเนี่ยก็ตั้งใจแล้วนะทำบุญถวาย อุทิศเจาะจงกุศลส่วนนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร ของคนของเจ้าคนคนที่เขาป่วยนะเขาได้โมทนาคลี่คลายเอาหมอก็เกิดรักษาได้ ทำให้หายได้
ครับ
อย่างนี้ก็มีแต่บางคนมันก็ไม่หาย คือไม่หายสนิทมันหายแต่ตอนต้น หลังจากนั้นคน คนป่วยก็ ดีขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้ตั้งใจทำบุญต่อ ลูกหลานก็คิดว่าคงดีแล้ว อย่างนี้ ปรากฏว่าไอ้ที่เป็นอยู่ มันเกิดมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน แล้วมันก็ไหลไปปิด ส่วนใดส่วนหนึ่งของอวัยวะ แล้วก็ตาย อย่างนี้เป็นต้นคือเรื่องอย่างเรื่องต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นอย่างไรมันหนีกรรมไม่พ้นละไอ้เนี่ยมันหนีไม่พ้นแน่ แต่เรื่องของบุญเนี่ยมันเพียงไปช่วยให้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันทุเลาเบาบางไปได้ ยับยั้งได้ได้สักเวลาหนึ่งเท่านั้นนะหมอ
ครับ
แต่ความดีของคนที่เขากำลังอยู่ในฐานะที่รับความรับผลจากบาปที่เขาได้ได้มาเนี่ย เขาควรจะต้องทำอีก ทำต่อต่อไป
ครับ
อย่างเช่นบางคนก็บนบานศาลกล่าวใช่ไหมล่ะหมอ
ครับ
ทำบุญคราวนี้ให้แล้วนะถ้าเขาดีขึ้นมาให้เขาไปบวช
อืม
ตกลงอย่างนั้นว่าจะบวชให้เขาบวช ก็ไม่ได้บวช สุดท้ายก็ไม่รอด อย่างนี้ก็มี ถ้าในบุญในเกี่ยวกับการถวายสังฆทานว่ามีมีกำลังบุญหนักอันนี้ต้องหนักแน่ หมอยังไงก็หนักเพราะว่า ผู้รับคือพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ถูกไหมนะหมอเออสิ่งที่น้อมเข้าไปถวายอย่างอย่างหลวงพ่อท่านทำให้กับตามที่ผีเขาขอ ผีเขาขอว่าเขามันไม่สว่าง ไม่สวัย ร่างกายมันไม่มีแสงสว่างไม่มีความสุขเลยนะว่างั้นเถอะเขาอยากได้พระพุทธรูปสักองค์หนึ่ง สักสามนิ้วก็ได้ห้านิ้วก็ได้ อย่างนี้ แล้วเขาก็บางผีบางตัวเขาก็อยากได้ผ้า เพราะว่าเขาไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เขาหนาวอย่างนั้น ท่านก็เลยแนะนำให้เอาผ้าไตรจีวรให้เขาสักหน่อยนึง อย่างนี้เป็นต้น คราวนี้ของเหล่าๆเนี่ย มันก็เลยเป็นปัจจัยที่คนตายบางท่านที่เขาต้องการ สิ่งที่มีความ สุขของเขาจากการที่มีผ้าผ่อนห้องสบาย ได้ได้อาศัยสำหรับเขาเองแล้วก็ได้มีกายที่ดูดีขึ้นสว่างขึ้นงดงามขึ้น มีกำลังวังชาดีขึ้น มีอาหารการบริโภคที่อิ่มหนำสำราญใช่ไหมหมอก็เริ่มสบายใจขึ้นจึงเป็นเหตุที่ทำให้เวลา
ครับ
เราถวายสังฆทานก็มักจะมีพระพุทธรูป มีพระไตรจีวร แล้วก็มีอาหาร ที่ไปตกต้องอยู่ในท่ามกลางหมู่สงฆ์ อย่างนี้ คนตายที่เขา ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเขามีอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าการถวายสังฆทานตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำก็คือครบ มีกำลังวังชาดีมีผิวพรรณผ่องใสมีรัศมีกายสวยงาม มีเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องประดับประดากายของเขานะไม่เดือดร้อนมีอาหารการกินมีความสุข แถมยังเงินที่ตกต้องลงไปในท่ามกลางหมู่สงฆ์เงินเหล่านี้ไปทำอะไรก็ไปทำวิหารทาน ไปทำนั่นทำนี่ทำนู่นเขาก็ได้ไปด้วยได้วิมาน ได้อะไรหลายๆอย่างตามมา ถ้าเราไปในสถานที่วัดวาอาราม ที่เขามีจิตเป็นสาธารณกุศลนะหมายถึงว่าเขาได้ปั๊บเขาก็จัดการให้เป็นประโยชน์เงินเขาไม่ได้มาเข้าตัวเข้าตนเขานะแต่เข้าตัวเข้าตน คนตายก็ได้นิดเดียว คนที่เขาจะมีความสุขมากก็ได้นิดหน่อย แต่ถ้าไปได้ความดีของพระภิกษุในวัดไหนที่เขามีจิตใจเมตตานะเขาก็เอาเงินของเราเนี่ยเอาไปทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น ของเหล่านี้เขาก็ถือว่าเป็นผาติกรรม ตามวัดใช่ไหมหมอก็ผาติกรรมกันไม่ต้องหิ้วกันมาให้เหนื่อย เพราะแกก็หิ้วคนนู้นก็หิ้วคนนี้ก็หิ้ววัดไม่มีที่จะเก็บ กระป๋องคงเยอะ คงห้อยไปตามชายหลังคาศาลาเต็มไปหมด เก็บไหวเก็บไม่หวัดไม่ไหวนะอืม เขาก็เลยใช้การ ผาติกรรมก็คือว่า สงฆ์ทั้งหลายประชุมกันว่าถ้าหากว่าญาติโยมเนี่ยต้องการเอาของสงฆ์ไปเนี่ย เอาเป็นของตัวเนี่ยนะ เอาเราตีราคาเท่านี้ ตกลงไหม ถ้าตกลงเห็นทุกสงฆ์ทุกองค์เป็นเจ้าของใช่ไหมล่ะไม่ใช่องค์ใดองค์หนึ่งเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยเมื่อสงฆ์ทุกองค์เห็นว่า ของเหล่านี้ยังยังประโยชน์ให้กับเธอทั้งหลายเพื่อเป็นการสงเคราะห์เอ้าไม่ต้องเอาราคาตามตลาด เอาตามแค่นี้แหละ อืมถ้าเขา พอกำลังที่เขาเอาไหวเขาจะได้มีกุศลทำใจโดยไม่รู้สึกมันหนักเกินไป นี่เป็นความเมตตาไหมล่ะก็เมตตาพอสงฆ์ประชุมรวมกันก็อนุญาตคุณเอานะนะเนี่ยราคาเท่านี้แหละคุณผาติกรรมเอาไปเป็นของเธอเลยนะ ไม่เป็นของสงฆ์แล้วเป็นของเธอเลย เธอก็มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งมีผ้าไตรจีวรผืนหนึ่งมีอาหารแห้งอาหารสดอะไรก็แล้วแต่เธอนะก็อยู่ในภาชนะไปด้วย ถึงเธอก็ยกจบของเธอทำของเธอแล้วเธอก็ถวายพร้อมกับเงินที่เป็นผาธิกรรม เนี่ยเข้าไปสู่หมู่สงฆ์ ไอ้เงินที่ผาธิกรรมในหมู่สงฆ์มันก็เป็นเงินที่ไปทำวิหารทาน ไปเป็นธรรมทาน ไปในทำในสิ่งเป็นค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่านั้นในหมู่สงฆ์เธอก็ได้อีก นอกจากทำบุญสังฆทานแล้วเธอก็ยังได้ส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อหมู่สงฆ์อีกอีกเยอะเลยมันก็ไปตกต้องกับคนที่ตายไปเมื่อที่เธออุทิศส่วนกุศลให้ แต่ถ้าเธอไปซื้อตามร้านมาให้เงินมันก็อยู่ที่ร้าน เธอก็ได้เฉพาะส่วนที่เป็นบุญที่เธอนำมาถวายอันมีพระพุทธรูปบ้างพระไตรจีวรบ้างหรือของอาหารต่างๆที่เธอหิ้วมาก็ได้แค่นั้น นี่เราก็ต้องบอกกันตรงๆว่าถ้าที่ไหนคือสถานที่ใดวัดใดที่เขามีการ ทำอย่างนี้โดยโดยบริสุทธิ์ใจนะมีจิตเมตตาเป็นที่ตั้งนะ คนที่ได้ทำอย่างนี้ก็ได้รับบุญไปเต็มๆ ผลมันก็เต็มหมอ นั้นเวลาเราตั้งใจจะไปช่วยคนป่วย ที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าคนที่อยู่ในขั้นอันตรายแล้วเขาต้องการเอากุศลผลบุญเข้าไปช่วยเขาเราก็ทำสังฆทานถวายเอาเข้า แล้วก็เจาะจงไปนะ เจาะจงเลยให้กับพ่อเราให้กับแม่เราให้เจ้ากรรมนายเวรของพ่อเราหรือแม่เราหรือใครก็ได้คนใดคนหนึ่งแล้วก็พูดไปตรงๆอย่างนั้นไป แต่อย่าทำครั้งเดียวนะ คนปกติอย่างเราเราเรายังทำต้องหลายครั้งเลย ดูสิลุ่มลุ่มดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอน
ครับ ครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ เรายังอย่างนั้นเลย นี่คนกำลังพงาบพงาบทำหนเดียว เขารอดแล้วเลิก ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะหมอ นั่นนี่ต้องทำให้มากขึ้นทำบ่อยๆขึ้น ทำจนป่าเขาปกติปกติแล้วก็ต้องแนะนำให้เขาทำบอกนี่เธอรอดมาได้รู้ไหมว่าเพราะบุญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นะเธอต้องไปบอกเขานะ ไม่ใช่เขารอดมาได้นี่เพราะสังฆทาน เขาคงไปขอบคุณสังฆทานมั้ง จะรู้เรื่องอะไรเลยมันได้บางทีก็อาจจะไม่สนใจเฉยซ้ำว่าคุณทำอะไรอาจจะรอดแล้วก็แล้วกันไป เธอต้องไปบอกเขาว่าชีวิตของเธอเนี่ยเมื่อตอนนั้นที่ป่วยเนี่ยป่วยหนักจะตายอยู่แล้วหมอบอกจะไม่รอดอยู่แล้ว แต่เนี่ย เราเนี่ยระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านแนะนำถึงบุญทานส่วนเนี่ยมันมีอานิสงส์มากเราก็เลยไปถวาย ขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยเธอ ขอบารมีพระอริยสงฆ์ช่วยเธอนะท่านทั้งหลายช่วยเธอหน่อย เธอก็เลยดีวันดีคืนอย่างอัศจรรย์ไม่เชื่อเธอไปถามหมอดูสิ หมอยังตกอกตกใจว่าเธอรอดมาได้ยังไงเลยเรื่องนี้เราต้องคุย ไม่ใช่เราจะทิ้งเรื่องจบแค่ตรงนั้นไปแล้วเขาจะไม่สามารถดีขึ้นมาต่อไปได้แสดงว่าเราทำเปล่า ช่วยคนให้ให้มีชีวิตอยู่แล้วก็ทำความชั่วต่อไป ไม่มีประโยชน์อะไรตกนรกหนักขึ้น แทนที่ช่วยคนแล้วให้เขามันดีวันดีคืนไว้ว่านอกจากดีวันดีคืนให้เขาไปสวรรค์สิ ให้เขากลับใจเปลี่ยนใหม่กลายเป็นจากคนไม่ศรัทธามาเป็นคนศรัทธาในพระศาสนาจากคนไม่มีศีลกลายเป็นคนมีศีลจากคนไม่เคยให้ทานก็เป็นคนให้ทานเขาจะได้มีเสบียงอย่างนี้ติดตัวเข้าไปถ้ามันถึงเวลา ต้องตายจริงๆขึ้นมาล่ะตอนนั้นไม่มีใครต้องช่วยแต่ตัวเขาก็สามารถช่วยตัวเขาได้ เขาก็พาตัวเขาไปได้เพราะเสบียงเขามีใช่ไหมล่ะมีทางที่จะไปสวรรค์ได้ไปพรหมไปนิพพานได้ อันนี้มันต้องให้จบแบบนั้น ถ้าเธอจะช่วยอย่างลอยไปเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็จบแค่นั้นเนี่ย มันก็แค่เป็นการพักความทุกข์ก็ชั่วคราวหรือคลายมานิดๆหน่อยๆแต่เขาก็ต้องกลับไปเจออีกมันหนีกรรมกันไม่ได้เพราะกฎของกรรมมันไม่มีเฉพาะแค่นั้น ก็อย่างของเราในที่ว่าฟังยังลุ่มๆดอนๆเลย ทำกันเนี่ย อาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์ละกี่ครั้ง วันละสองครั้ง สองวันก็สี่ ทำสังฆทานต้องสี่เที่ยวกรรมฐานอีกตั้งสองสามรอบฟังเทศอีกอ่ะบุญเยอะมาก ยังลุ่มลุ่มดอนดอนเลย <laughs> ฮะ ดูนี่ดิลุ่มลุ่มดอนดอน เออมันหนียาก กฎของกรรมมันเราหนีมันยาก มันจะทุเลาเบาบางก็ตรงที่ใจเราเนี่ย ทำความดีแล้วมันเกิดปัญญา ถูกไหมหมอ
ครับ
ถ้าปัญญาเราคิดวางใจไม่เป็นยอมรับมันไม่ได้บุญอะไรก็ช่วยเธอสบายไม่ได้เราเดี๋ยวเธอก็ไปเจอมันอีก
ทีนี้ส่วนใหญ่เราก็รู้ว่าการเช่น ทำบุญบ้าน นิมนต์พระมาเก้าองค์เจ็ดองค์เนี่ย เราก็ถือเป็นสังฆทาน เรามี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นประธาน ผลบุญอันเนี้ยเราก็แผ่ไปให้คนเจ็บป่วยก็ได้ใช่ไหมครับ จากการทำบุญบ้านเนี่ย ที่นิมนต์พระมาเก้าองค์ก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ
สี่องค์ก็ได้หมอ
ก็ ครับ
พอดีเลยสวดสบายเลย สังฆะ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้อง เกิดจากการเอาอะไรมามาถวายสงฆ์แต่ขอให้ถวายสงฆ์ที่สงฆ์อยู่รวมกันตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปก็แล้วกัน มันก็เป็นบุญสังฆทาน
อ๋อครับ
เพียงแต่สิ่งที่เราทำไปนั่นน่ะ ถ้าเราจะให้เจ้ากรรมนายเวรเขาเนี่ยเขาจะพึงพอใจหรือเปล่า อันนี้ต้องไปตกลงกันเองนะ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการอาหารการบริโภคอย่างที่เราทำถวายสงฆ์อย่างเดียวว่าเป็นบุญที่เขาพึงพอใจก็อาจต้องการให้เธอสร้างพระองค์ใหญ่ๆ ก็ได้สร้างโบสถ์ให้เขาสักหลังหนึ่ง ก็ได้ มันไม่รู้มันไม่แน่เราจะไปรู้ยังไงหรืออาจจะไม่เอาอะไรแล้ว เองไปปล่อยชีวิตสัตว์ให้ข้าหน่อยเขาก็พอใจแล้ว หรือว่าเองรักษาศีลห้าให้ข้าหน่อยเขาก็เอา เราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่ว่าเราต้องทำเผื่อไว้ทุกอย่างว่า สิ่งที่จะเป็นบุญเป็นกุศลนอกจากอาหารนอกจากเสื้อผ้าอาภรณ์นอกจาก บารมีของพระพุทธเจ้าที่เราถวายพระพุทธรูปเอาไว้แล้วนะเราก็ต้องรักษาศีลของเราเจริญสมาธิเรา มันถึงจะสามารถช่วยให้เขานะมีความสุขสุขจากการที่เราทำสมาธิเพราะถ้าการผลจากการที่เราให้กุศลจากการทำสมาธิเนี่ยจิตของคนเหล่านี้เขาจะผ่องใส ศีลของเราที่เรารักษามันก็เป็นการทำให้ใจของเขาเนี่ยยอมรับนับถือในสิ่งที่เราปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาพาให้เขาในยินดีโมทนาว่าเราละเว้นแล้วนะความชั่วเราไม่ฆ่าสัตว์เราไม่ลักทรัพย์เราไม่ผิดลูกผิดเมียไม่โกหกมดเท็จไม่ดื่มสุราไม่อะไรนะสิ่งเหล่านี้เราไม่แตะไม่ต้องเลยเป็นบุญกุศลเรายกให้เธอ อาหารเราก็ทำให้ เสื้อผ้าอาภรณ์พระไตรจีวรเราก็ให้ เออ พระพุทธรูปเราก็ถวายสักห้านิ้วสามนิ้วห้านิ้วกี่นิ้วขึ้นไปก็ได้เราก็ถวายไว้ในพระศาสนา ถ้าทำอย่างนี้สิ ยังไงเสียก็ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาพึงพอใจ หรือดีไม่ดีเราก็เขามีบวชเราก็ไปร่วมบวชกับเขา ก็ยังช่วยได้ไอ้กุศลอันใดอันหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาต้องการมากหรือว่าต้องการน้อย แต่ที่แน่ๆที่เขาต้องการมากที่สุดคือต้องการให้เธอเนี่ย ที่ เห็นที่เป็นคนกระทำต่อเขาเนี่ยยอมรับผิด ต้องการตรงนี้มากกว่า หมอว่าจริงไหมล่ะ
ยอมรับจิต
ยอมรับผิด
โอ้ครับ
อ่า
แต่ขณะถามเนี่ย เขาถามต่อไปถามหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อคะ ฉันมี สุนัขตัวหนึ่งแหมฉันรักมาก กำลังเจ็บป่วยแล้วสังฆทานช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ช่วยได้สิหมอ
ครับ ครับ
เนี่ยขณะไอ้ช้างก็หมา แต่มันชื่อมันชื่อช้างแต่มันตัวเป็นหมา วิเศษไหมล่ะ มันเป็นสัตว์สองชนิด ไอ้นี่ก็เหมือนกัน จะตาย ป่วยจะตายมีกรรม รุ่นเล้าเข้ามาจน นอนเขมวเขมวแล้วจะรอดไม่รอดรอดไม่รอด ก็อาศัยบุญ บวชพระทำโน่นสร้างพระทำอะไรสังทางกระทำให้ไป เอารอด แต่เราต้องเสียลูกตานะ แลกกัน อย่างนี้เป็นต้น
ก็เลยถามเรื่องใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่พวก ชาวบ้านและพวกเราปฏิบัติ เช่นพระมา ตอนเช้าเราก็ตักบาตร ให้พระภิกษุสงฆ์บิณฑบาต แล้วหลังจากนั้นบางบ้านก็ไปเอาอาหารไปถวาย พระพุทธรูปเป็นพุทธบูชา ทีนี้ ผมก็เลยถามว่า ซึ่งหลวงพ่อน่ะ เคยพูดว่า พุทธบูชามหา วันจะอะไร มหา มหาวันธเมสเตโชใช่ไหมขอโทษนะ แล้วก็ ธรรมบูชามหาปัญโย แล้วก็สังบูชา มหาโภคะวโห ทีนี้อยากรู้ว่า บูชายังไงเนี่ยจะได้เป็นฤทธิ์เป็นเดชจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาวัน จะทำยังไงครับนึกยังไงครับ ที่ให้ ฤทธิ์เดชเกิดขึ้น มหาเตชะวันโตเนี่ย
ไม่ยากเลยหมอเวลาหมออยู่ต่อหน้าพระพุทธรูป หมอก็ลำ ถือมีดแล้วก็ลำ มีฤทธิ์แล้ว พระลำดาบได้มีฤทธิ์มีเดช อย่างนี้ ตามความเข้าใจของผมนะ
ครับครับ
อาจจะไม่ตรงกับคนอื่นเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องความคิดความเห็นนะ ของเราก็เป็นของเราถูกผิดก็เป็นของเราไป การบูชาเนี่ยคือการยอมรับนับถือถูกไหมหมอ
ครับครับ
การบูชาไม่ได้หมายว่าเราเอาดอกไม้บูชาอย่างเดียวนี่เขาเรียกอามิสบูชา แต่การบูชาที่พระพุทธเจ้าจึงมีเดชมีอำนาจมากบูชาเตชะวันโตใช่ไหมล่ะ
ครับ
คือบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา เดชอำนาจก็หมายความว่า ถ้าเธอเป็นคนที่มีบุญมากๆทำความดีมากมีจิตใจมีเมตตาสูงมีกรุณาสูงมีมุทิตาสูงมีอุเบกขาธรรมดี เธอเป็นคนที่สำรวมจิตใจตามที่พระพุทธเจ้าสอนคือละนิวรณ์ห้าประการได้ดี เธอมีกำลังใจที่จะพิจารณายอมรับกฎของธรรมดาได้ดีด้วยนี่เราเอาอย่างขั้นดีเลยนะ อย่างเงี้ยเราปฏิบัติอย่างนั้น ก็เป็นกลายเป็นคนที่มีเดชมีอำนาจมากไม่ต้องดูใครดูหลวงพ่อ หลวงพ่อมีเดชมีอำนาจมากเพราะพุทธบูชามหาเตชะวันโต มาสังเกตมาเห็นไหมล่ะ อืมพอหลวงพ่อไปไหนเนี่ยใครก็ยอมรับนับถือ ถึงจะเป็นในหมู่ท่ามกลางหมู่สงฆ์ด้วยกัน สงฆ์ทั้งหลายก็ต้องยอมรับในความดีของหลวงพ่อ ให้เกียรติหลวงพ่อ ให้ความเคารพนอบน้อมต่อหลวงพ่อยำเกรงต่อสิ่งที่เป็นความความความดีของท่าน เราจะเห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเดเตนเตชะวันโตแปลว่าเป็นเดชมีเดชมีอำนาจ อยู่ท่ามกลางหมู่ชนเนี่ยมีความสง่างาม ไม่เก้อเขินไม่มีความรู้สึกว่าจะต้อง เธอสังเกตถ้าคนมีบารมีมากๆเวลาเดินในท่ามกลางหมู่ชนจะแตกต่างกับคนอื่นเขา มองจะสะดุดเลยว่าคนนี้ไม่เหมือนคนไม่เหมือนคนเหล่าเหล่านั้นเขา เดินจะดูสง่างามท่ามกลางหมู่ชนจะนิ่งจะสงบ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงประทับ เดินทอดทอด ดูภาษาไทยภาษา สลัดสลวยก็ไม่ไปด้วยกันนะ ทรงเสด็จอย่างเงี้ย งามไหม งาม พระอรหันต์ทั้งหลายที่เดิน ก็งาม นั่งก็งาม ในจริยาไหนก็งามหมดในความเป็นของพระอรหันต์มันดูงามตางามใจไปหมด นั้นในในบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทุกคนเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีเดชและมีอำนาจในตัวมีตบะในตัว มีความสงบในตัวที่เป็นตบะแก่กล้า ท่ามกลางที่คนตื่นเต้นตกอกตกใจหวาดกลัวแต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้ากลับนิ่งแล้วก็สงบ ท่ามกลางของคนที่ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจไม่มีเมื่อเมื่อคนที่รักจากไป ในอาการของคนที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้ากลับแสดงความสงบ ไม่ตกอกตกใจไม่ร้องไม่เศร้าโศกไม่ลำพึงลำพันอะไรอาวรณ์อะไร ในท่ามกลางความเดือดร้อนมากเหลือเกินสูญเสียสิ่งต่างๆมากมายจนไม่มีอะไรจะเหลือแต่พระอริยสาวกของพระพุทธเจ้ากลับสงบ กลับยอมรับกฎของกรรมที่ ตัวเองกระทำมา เห็นไหมหมอ
ครับ
คนเหล่านั้นเมื่อเห็นเหล่าเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพากันไม่มีอาการใดๆ ที่คนอื่นมองแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อถือกับเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่น่าเคารพเป็นคนสมควรกราบไหว้บูชายกย่องสรรเสริญ คนเลวๆเนี่ย เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยลักทรัพย์เคยพูดผิดเคยโกหกมดเท็จเคยทำทุกอย่างที่เป็นความชั่วดื่มเหล้าดื่มยาเป็นคนเลวว่างั้นนักเลงเลยนะ แต่กลับใจ กลับใจมารักษาศีล เคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์กลับใจมามีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลสงเคราะห์คนอื่นด้วยวาจาอันไพเราะ กลายเป็นคนที่คนอื่นสรรเสริญยกย่อง แล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นคนนำ นำกล่าวคำถวายทานนำกล่าวสิ่งดีๆที่ที่คนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าเธอเธอต้องเธอ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ อะไรกับคนนี้มาก่อนนะแต่เขารู้เกียรติศักดิ์ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนเลว กินเหล้าเมายา ทำความชั่วทุกอย่างแต่ในนี้เขากลายเป็นคนที่สงบมีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีสติสัมปชัญญะมองดูแล้วเขามีความรอบคอบวาจาเขาพูดอะไรก็พูดตามจริง พูดไม่ผิดศีล เขาก็พากันเชื่อถือ พอพากันเชื่อถือพอมีอะไรปุ๊บต้องเอาคนนี้ ต้องเอาเฉพาะคนนี้นะคนนั้นไม่เอาเอาคนนี้นำฉัน นำเก่า เรียกถวายทานหน่อยไอ้นำรักษาศีลหน่อยนำโน่นนำนี่ว่ากันไปกลายเป็นคนมีตบะไหมหมอ
ครับ
มีเดชไหม
ครับไม่เด็ด
มีอำนาจไหมหมอ
ครับเนี่ยนะ
มีอำนาจเพราะพูดอะไรคนอื่นก็ต้องฟัง ทำอะไรคนอื่นเขาก็เชื่อ นี่แหละคือการบูชาพระพุทธเจ้า ที่เป็น พุทธบูชาเตชะวันโต
ก็ผมได้ยินวันนี้ก็สรุปว่าคนที่จะได้ บูชาแบบมหาเตชวันโตเนี่ยจะต้องปฏิบัติบูชาเนี่ยเห็นชัดเลย
ต้องปฏิบัติบูชา
ทีนี้บางท่านเราทำส่วนใหญ่ก็เอาน้ำเอาอาหารถวายพระเจ้าสักถ้วยหนึ่งหรืออะไรแล้วก็กราบก็เสร็จแล้ว นั่นแสดงว่าไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ได้หมอนั่นก็ปฏิบัติบูชา การอ่อนน้อมต่อกับบุคคลผู้ควรอ่อนน้อมเวลาเรามั่งคนอื่นเขาอ่อนน้อมต่อเรา หมอสังเกตได้เลยเอาแต่ว่าต่อหน้าพระพุทธรูปเรานั่งเรียบร้อย เรานั่งพับเพียบ คนอื่นเวลามามาถึงเราได้อาวุโสน้อยกว่าเขาก็จะนั่งต่อหน้า